เป่าได้บ่ เป่าอีก เป่าอีก เป่าลูกโป่งให้พ่อ เป่าลูกใหญ่ๆ ป๊าด มึงก็เป่าลูกโป่งเป็นวะ เป่าอีก เป่าอีก พ่ออยากได้ลูกโป่ง เป่าให้แหน่ เอาลูกใหญ่ๆ เด้อ เป่าอีก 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 มันสิแตกเด้อ มัดเป็นบ่
อันนี้เป็นรูปไดโนเสาร์อีกแล้ว
ไหน ป๊าด บักหลายลูก คือเก่งแท้วะ
อันนี้สีเขียว อันนี้สีม่วง สีเขียว สีม่วง
ไหน ไหนสีเขียวน่ะ ไหนสีม่วงน่ะ เอ้า ลูกโป่งมันบ่แม่นมันเน่าแล้วบ่ มันคือเหม็นแท้ ลูกโป่งมันเน่าแล้ว
มันเน่า
เอ้า มันคือเหม็นแท้ ลูกโป่งแหม เป่า